วันนี้ทางจังหวัดระนองนะครับได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอละอุ่น มีหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งและได้เข้าร่วมตามหมู่บ้านสีฟ้า แต่วันนี้จำนวนสามหมู่บ้านก็ได้แก่หมู่บ้านทุ่งตาพล หมู่บ้านหมอลำและก็หมู่บ้านบุรีรัมย์พี่น้องประชาชนมีความเข้มแข็งเดิมอยู่แล้วและก็เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันเฉพาะด้านคือเรื่องของโควิดได้แก่การดูแลครอบครัวชุมชนของตนให้ปลอดจากโควิดไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางปฏิบัติทางสาธารณสุข ดี เอ็ม เอช ที ที จะต้องปฏิบัติการทุกครัวเรือนการตั้งด่านคัดกรองบุคคลเข้าออกโดยเฉพาะที่มาจากต่างพื้นที่การกักตัว นะครับการแบ่งความรับผิดชอบกระจายความรับผิดชอบออกเป็น ในระดับ กลุ่มบ้านหรือคุ้มบ้านและที่สำคัญเครื่องมือตัวหนึ่งก็คือมีธรรมนูญหมู่บ้านหรือกฎระเบียบกติกาหมู่บ้าน สำหรับให้ทุกครัวเรือนได้ปฏิบัติตามในเรื่องของโควิดนะครับซึ่งสามหมู่บ้านที่มาวันนี้เขามีความเข้มแข็งของภาคประชาชน
โดยมีเป้าหมาย โดยมีเป้าหมาย ให้คุ้มบ้าน ให้คุ้มบ้าน ชุมชน ชุมชน เป็นหมู่บ้านชุมชนปลอดโควิด เป็นหมู่บ้านชุมชนปลอดโควิด
ร่วมกันจัดตั้ง
ร่วมกันจัดตั้ง
ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค
ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค
ร่วมกันช่วยดูแลรักษา
ร่วมกันช่วยดูแลรักษา
และเยียวยา
และเยียวยา
ทางราชการโดยทางจังหวัดและหน่วยงานก็มาให้การหนุนเสริม สนับสนุนโดยการมาให้กำลังใจมอบธงสีฟ้าให้เป็นสัญลักษณ์ว่าหมู่บ้านนี้ปลอดโควิดและเรายังทำมากกว่านั้นก็คือเรามอบธงประจำครัวเรือนให้ทุกครัวเรือนด้วยครับ
ธงสีฟ้าด้วย
ใครใครเป็นหัวหน้าครัวเรือน
ครับนายอนงครับ
ชื่ออะไรครับ วันนี้เรายินดีด้วยผมผู้ว่าราชการจังหวัดเด้อ ดีใจนำครัวเรือนปลอดภัย เบิ่งแย่งใส่กันเด้อได้เด้อพอเด้อ
อย่าไปทั้งคุณ
เขียนเอากับหมอเข้าไปนะ
จะนั่งเราเสียบตัวนั้นเนาะมัด
เดี๋ยวท่านผู้ว่าแกะให้นะเชือก
อย่าอย่าให้รุดเสียเด้อทงนี่
กระบวนการของเราก็คือในนามของอสมผู้นำชุมชนนะคะ ก็จะมีการตรวจติดตามผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ค่ะ ติดเชื้อหรือไม่นะคะ ก็จะลงพื้นที่ติดตามโดยมีผู้นำชุมชน มีทางเจ้าหน้าที่รพสตค่ะ และกระบวนการของเราก็จะมีกลุ่มไลน์การประชาสัมพันธ์ แล้วก็ตรวจสอบบุคคลที่เข้ามา แล้วก็มีการตั้งด่าน เพื่อตรวจติดตามว่าผู้ที่เข้ามาในพื้นที่จริงๆ เป็นคนพื้นที่ไหน แล้วก็เข้ามาในพื้นที่จริงไหม แล้วก็กระบวนการของการกักตัวค่ะ จะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากชุมชน แล้วเราก็จะมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการของหมู่บ้านนะคะ ในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สิบเก้า ในการตรวจสอบของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีการตรวจสอบแบบเข้มข้น เพื่อไม่ให้มีการผู้ติดเชื้อ เพื่อไม่ให้มีผู้ติดเชื้อ หรือมี เกิดพื้นที่สีสีแดงในชุมชน แล้วก็ให้สะอาดขาวบริสุทธิ์จริงๆจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ค่ะ กระบวนการของเราตั้งแต่เชื้อไวรัสโควิดรอบแรกจนถึงณปัจจุบันนี้ทุกคนปลอดภัยค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความเป็นเป็นเป็นมิตรแล้วก็มีความสุขค่ะ